การเห็นพี่ต๋อยเป็นพิธีกรมาดเนียบ อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่ต๋อยเป็นคนชอบไว้ผมยาวสไตล์ฮิปปี้ที่สุด
สมัยก่อนเป็นฮิปปี้
เป็นฮะเป็นเป็นผมเป็น
ฮิปปี้ขนาดไหนอะ
อันเคยไว้ผมยาวที่สุดแค่ไหน
ไม่ยาวอะ
ไม่ยาวผมไว้นี่เลยผมไว้จนถึง
โอ้
ถึงก้นเลยครับถึงก้นถึงนี่เลยถึงจริงๆอะถึงจริงแล้วก็ถักเปียถักเปียแล้วก็หมุนรอบคอได้
โห เป็นจอมยุทธเลยนะคะพี่คะเหมือนทรงจอมยุทธเลยอะ
ใช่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 ฮะเจนผมเป็นอย่างนั้นเลยครับผมยาวมากผมผมยาวมากมากเลย
นี่คือตอนอยู่ราม
ตอนอยู่รามรามคำแหงแล้วก็ใส่กางเกงเรียกคล้ายกางเกงมะห้อมอย่างนั้นนะฮะแล้วก็กางเกง
กางเกงเลงเงี้ยเหรอ
อืม
อย่างนั้นอ่ะแล้วก็เสื้อตัวแล้วก็สะพายย่ามแล้วก็หนีบรองเท้าแตะเป็นคนชอบผมยาวมาก
ค่ะ
มีลูกสาวก็ขอทุกวันว่าให้ไว้ผมยาวก็ไม่เคยไว้ให้มีเมียก็ขอให้ไว้ผมยาวก็ไม่ไว้ให้
ผมสั้นนี่
จริงๆแต่เป็นคนชอบผู้หญิงผมยาวชอบผู้ชายผมยาว
ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนที่กินเหล้าหนักมาก
กิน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 เหมือนคนทั่วๆไปคือตอนเรียนหนังสือก็กินแบบชนิด ไม่รู้เหมือนว่าอาจจะไม่เหมือนอาจจะมากกว่า <laughs> คือกินแบบชนิดที่เรียกว่าถ้าตื่นมาเฮ้ย เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
แปลว่าเมาหลับอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่ใช่ฮะไม่รู้เลยด้วยว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงหรืออยู่ที่นี่ได้ไงหรือเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นจำไม่ได้เคยตื่นมานี่เลือดเต็มตัวโชกทั้งตัวเลยแล้วนึกกันจะโอ้โหเมื่อคืนมันแม่งตีเขาแน่นอนเลยว่ะ
อืม อุ้ย ค่ะ
เปล่ายุงมันกัดยุงมันกัดแล้วผมลูบลูบตัวแล้วเลือดเลือดมันติดที่เสื้อจริงๆจริงๆอย่างนั้นเลยเมาขนาดนั้นเมา
ค่ะ
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเป็นคนเจ้าชู้
สมัยก่อน สมัยนั้นน่าจะเรียกว่าเรียกว่าเจ้าชู้นะเพราะคนสมัยนั้นเขาไม่ทำอย่างผมทำหรอกเพราะผมจีบผู้หญิงผมชอบคนนี้ก็จีบอ้าชอบกระจีบคุยด้วยก็ชอบคนกระจีบคุยด้วยในเวลาเดียวกันได้สักแปดคนเนี่ย
ค่ะ
เวลาเดียวแต่แต่เจ้าชู้สมัยนั้นมันคุยกันนะอัน
อืม
แค่คุยอ่ะ
อืม
อัน
ค่ะ
อันย้อนเวลากลับไปสี่ห้าสิบปีที่แล้วสิ
อืม
ไอ้ที่พูดเนี่ยมันเกือบห้าสิบปีนะคนสมัยก่อนน่ะ
ค่ะ
คุยกันสบตากันแล้วแบบว่าพูดกันแล้วแค่นี้ก็โอ้โห จับมือบางคนที่จีบยังไม่เคยจับมือเขาเลย
ค่ะ
นั่นไม่ใช่สมัยนี้ไม่ใช่แบบเฮ้ยเจอกันไปไว้น้องไม่ใช่มันไม่ได้หรอกครับ
อืม
กับพี่แต่งเจอกันยังไงอะคะ
กระแตนี่เจอกันเพราะว่าผมและก็ครอบครัวผมไปเที่ยวปากใต้ เพราะว่าผมคนสุราษฎร์ธานีนะก็ไปเที่ยวแม่ก็พาไปเนี่ยแหละพาไปเที่ยวไปปากใต้เสร็จก็พาไปเที่ยวเกาะสมุยจากเกาะสมุยมันก็จะมีเรือนั่งไปเกาะพะงันก็ไปเที่ยวก็ไปตามเรื่องไปอย่างนั้นพอเอิญแตงเขาไปเที่ยวอยู่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นพี่ต่อยอายุเท่าไหร่คะ
เกาะพะงัน ตอนนั้นผมเรียนอยู่มศสี่มศห้ามั้งครับประมาณ
อืม
ยังเด็กเลยฮะยังเด็กมศห้าวัยรุ่นนะวัยรุ่นเลยเด็กแล้วก็
กำลังวัยรุ่นวัยรุ่น
ไปเจอแตงที่นั่นธรรมดาเขาไปเที่ยวคนทะเลเขาก็ใส่ขาสั้นใส่ขาสั้นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เดินอยู่ที่ชายหาด
ค่ะ
โอ้โหผู้หญิงอะไรมันจะขาสวยขนาดนี้ ในใจนึกนะโอ้โหสวยจริงขาเขาสวยจริงๆนะครับ
ค่ะ
ตอนสาวๆนี่ขาเขาขั้นเทพเลยนะครับน้องผมด้วยไปด้วยติ๊ดเนี่ยคุณก่อเกียรติเขาไปด้วยเขาเด็กเนี่ยเขาเจอใครก็คุยได้เรื่อยเนี่ยผมก็เลยอาศัยโอกาสคุยกับเขาด้วย
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยเริ่มจีบเขาตั้งแต่ตอนนั้น
แปลว่าไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็คือ
ค่ะ
ไม่รู้จัก
คือเป็นคนแปลกหน้าที่เจอกันที่ชายหาด
ในชีวิตผมไม่มีไม่มีคนแปลกหน้าในชีวิตผมถ้าผมชอบสมมติผมเห็นคนนี้ชอบผมเดินเข้าไปคุยเลย
อืม
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมไม่เคยกลัวที่จะตื่นเต้นเรื่องผู้หญิงกลัวแล้วผมจะไม่เคยไม่งั้นผมมีแฟนแปดคนไม่ได้หรอก
อืม อ
เพราะผมืจะไม่กลัวในการที่จะเข้าไปจีบคนหรือไปพูดคุยกับคนผมจะรู้ว่าถ้าผมเข้าไปคุยกับคุณ
ม ค่ะ
อ่า
แล้วคุณไม่คุยกับผมสำหรับผม จบ
อืม
แต่ถ้าคุณคุยต่อเราก็คุยกัน
ค่ะ
อืม
แค่นั้นเองผมไม่
แล้วหลังจากนั้นเจอกันอีก
อุ้ยหลังจากนั้นผมก็เพียรเนี่ยครับโทรไปหาเขาหรือว่าไปหาเขาอะไรก็ว่าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็จีบกันครับ
แต่แสดงว่าพี่แตงก็คงจะ ก็คือก็ยังยินดีที่จะคุยด้วยอะ
ครั้งแรกเลยที่เราจะเที่ยวกันแล้วคุยกันแล้วเราจะได้เที่ยวกันผมนัดเขาสิบโมง
ค่ะ
สมมุติผมไปบ่ายสามโมงแต่เขายังรออยู่
ฮะ พี่ต๋อยทำไมไป
สิบ
แล้วไม่มี
ไปบ่าย
โมง
โทรศัพท์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นผมนัดเขาสิบโมงที่สยาม
ค่ะ
แล้วผมไปได้บ่ายสามโมง แล้วผมก็ไม่รู้ไปทำไมเพราะผมนัดสิบโมงแต่ผมก็ยังอุตส่าห์ไป
ค่ะ และ
แต่เขาก็ยังอุตส่าห์รอ
สารอ
เขายังอยู่ตรงนั้น
แล้วเขาเขาโกรธไหมคะพี่
ครั้งแรกของการนัดกัน
พี่แตงโกรธไหม
ไม่โกรธเขาฟังเหตุผลว่าเพราะอะไร แล้วก็คุยกันหลังจากนั้นก็กินข้าวหรือดูหนังอะไรก็ว่าไปที่สยามแล้วก็ส่งเขากลับบ้านปกติโดยไม่มีความโมโทโสเลยหลังจากนั้นน่ะคุณว่าใครเสร็จใคร
อ๋อ
คุณพอจะเข้าใจยัง คุณว่าใครเสร็จใคร
ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ประหลาดและชาญฉลาดที่สุดในชีวิตที่ผมเจอเขา
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นพวกก็เป็นแฟนกันมาแล้ววันหนึ่งที่ผมมีบทบทสรุปกับชีวิตผมว่าผมเอาผู้หญิงคนนี้แน่ๆเลยเพราะผมมีแฟนเยอะไงเจ็ดแปด
อืม
ค่ะ
คนที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าตอนนั้นก็พี่พี่แตงพี่แตงเป็นหนึ่งในแปด
เฮ้ย อย่าเสียโอกาสอ่าน
อ๋อโอกาส
เราต้องจีบไว้อย่าไปเสียโอกาสอ่านนี่ไม่ได้เรื่องซะแล้ว
อืม
แปลแปลว่าตอนที่คบกับพี่แตงเราก็ยังเลือกอยู่
มีเยอะแยะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมาถึงวันหนึ่งที่ว่าผมมองว่าผู้หญิงคนนี้คือคนเดียวและใช่ ก็คือวันที่เป็นวันปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ดเราจะไปเที่ยวกัน
อืม ค่ะ
ก็ต้องไปรับเขาที่บ้านเพื่อจะไปเที่ยวพอไปถึงบ้านจะรับเขาเขาบอกยังไปไม่ได้บอกทำไม
ค่ะ
เขาทำพายสับปะรดไอ้ที่มันเป็นไอ้ไอ้ดอกๆเงี้ยแล้วเอาสับปะรด
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ใส่เข้าไปข้างในแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วต้องอบอ่ะ
ค่ะ
เขากำลังทำพายสับปะรดอยู่ผมบอกเฮ้ยวันปีใหม่จะมาทำพายสับปะรดขายทำไมผมก็พูดเขาอย่างนี้ ก็เพราะวันปีใหม่ไงถึงต้องทำก็มันขายดี
อืม
และราคา double แล้วจะไม่ทำเพื่ออะไร
ค่ะ อืม
เฮ้ยมันเรื่องอะไรเพราะมาทำเขาบอกรอเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวก็เสร็จไอ้เดี๋ยวก็เสร็จในอีกสองชั่วโมงแล้วก็เหงื่อแตกทำเนี่ยพายสับปะรดมันจะไม่เหงื่อแตกได้มันต้องเข้าเตาอบเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่ามาเสร็จแล้วก็ไป
ค่ะ อาค่ะ
ผมนึกเดี๋ยวนั้นเลยในใจว่าผู้หญิงคนนี้จะเอาเป็นเมีย
อืม
เพราะนึกว่า ไม่ว่าเราจะลำบากยังไงต่อไปในอนาคตเราจะชีวิตจะยังไงก็ตาม
ค่ะ
คนคนนี้ทนได้
Club Friday Show.